ไม่ใช่ฝักบัวไม่สระผม
ป้าป้าเอกสารบักใหญ่เด้อ ไม่ไหวได้เต็มรถ
เอา
แต่ปื้อไปเดี๋ยววะ
ไม่นั่นไม่ได้เข้าถึงข้างในนี่ ไอ้ เอ็ม สาม เวฟสองร้อยสิบร้อยห้า โอ้โห เงื่อนปี้อ่ะ ไปไหน
ไปกินส้มตำจ้า
พยายามสูงนะไปกินส้มตำชุมพร
ไปกินส้มตำชุมพรนะ
โคตรพยายามเลยขี่รถไปร้อยโลเพื่อแดกส้มตำอ่ะ
ใช่แล้ว
ชนก็จบ ไม่เอานะอย่างนั้นน่ะ อีถึงสวีแล้ว วิดีโอเว้ย เป็นไงบ้างแม่เค หืม เคตูดล้อเหมือนจะบินอยู่เรื่อยเอ๊ะ
มันไอ้นี่ที่รวดมันขาด
อ๋อ อย่าขี่ไวเว้ยคันนั้น
สามสี่
โหดร้าย แหม่ดันกันร้อยนะ
ฮะ
ดันกันร้อยนะ
ดันเอ็มไทยแลนด์เลย
วิ่งกว่าจะตามทันวิ่งมาทันตรงนี้นี่
ผมแซงมันร้อยสี่หวาแล้ว
อืม
เอาไหม
ช่างไปเลยกินไป คนอยาก คนอยากกิน อืมคนอยากกิน
หา หาแบบรูปผมจำๆส่งให้กันมาถ้าติดในกล้องนะ
อืมแต่ละคนดูท้ายศูนย์หมดเลย
แบบเห็นสักนิดก็ได้ที่เอาทำเป็นแคปจงแคปชั่นเลย
ได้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 
ดูแต่ข้างซ้ายยังไม่ขึ้นมาหน้าเลยเมื่อกี้
อืม
กี่บาทนั่นเกียร์
อืมโรย
ใช้ไม่ได้นี่ฮาเลยนะ
ไปกรมหลวงต่อใช่ไหมนั้น
ไปครับ
ไปกรมหลวงต่อใช่ไหมโอเคโอเคขับรถดีๆ
ครับ ครับครับ ขับรถดี
หัวซิก